ค่ะต้นยอดนี้นะคะ ก็เป็นอีกยอดหนึ่งนะคะ ที่เราทำจำนวน ยอดนี้เป็นบุษราคัมชมพูนะคะ ดูลวดลายของแต่ละใบนะคะ ทุกคน นี่
ไม่มีนี่สองสีทองหมดนานแล้ว
นี่ค่ะ ด่างประมาณนี้ด่างทุกใบเลยค่ะตัวนี้เป็นใบที่เรา
ไข่ไข่ที่ขายมันหมดเยอะมากไม่มีปีกก็ไม่มีปีก
เอาออกนะคะ เอาออกจากยอดแม่นะคะทุกคนดูความด่าง ด่างสวยมาก นี่ก็เป็นชิ้นตาที่เราทำจำนวนออกมานะคะ
ขายอยู่แต่ก็ไม่เอานะ ขโมย
ก็ประมาณ หนึ่งสองสามสี่
นี่อย่าลืมสั่งนะมั่งเด้อ
ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
จะดูอ่าง
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราเรายังทำจำนวนไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องเอาไปทายาสมานแผลนะคะ ทุกคน ยาสมานแผล ที่สวนของเราใช้ก็จะใช้เป็นขวด ขวดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะทา ชิ้นตานะคะ ครั้งตรงนี้นะคะ ที่เราใช้มีดหั่นออกมานะคะ สองด้านนะคะ ความใหญ่ของชิ้นตาก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบแน่นอนนะคะ ทุกคน ชิ้นหนานะคะ ชิ้นหนาแล้วก็ตาสวยนะคะ ทุกคน ชิ้นออกชมพูเลยนะคะ นี่ ตาสวยมาก ชิ้นหนามากค่ะ ทุกคน นี่แต่ละชิ้นนะคะ แล้วก็จะเอาไป อบไว้ในสแฟกนัมมอสในถาดอบอีกทีนะคะ นี่นะคะ ชิ้นสวยๆเลยทุกคน แม่บีก็แบ่งปันนะคะ อบให้ไปในแก้ว นะคะ ควบแน่น ส่งแบบควบแน่นนะคะ อบใส่สแฟกนัมมอสไปนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นตาก็แบ่งปันนะคะ ส่วนส่วนยาสมานแผลนะคะ ถ้าใครสนใจก็มีแบ่งปันนะคะ นี่ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ส่วนยอดตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปชำไว้ประมาณ ประมาณสองสามเดือนนะคะ แล้วแต่ นี่นะคะ บุษราคัมชมพู ใบ ตรงที่ด่างเขาจะออก มีพื้นเขียวแล้วก็ด่างด่างชมพูนะคะ ใบอ่อนออกมาเขาจะตรงชมพูเขาจะสีขาวนะคะ ทุกคน ตรงด่างชมพูเขาจะสีขาวนะคะ ใบใหม่ออกมาดูไม่ยากนะคะ อืม พอใบแก่ไปนะคะ พอใบใบแก่ไปเขาก็จะออกสี แบบนี้นะคะ ทุกคนออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยมาก เชื้อดีมากค่ะต้นนี้ ไม่ต้องไปเอาด่างเผือกเยอะนะคะ ทุกคนเลือกบุตรชมพูเลือกด่างประมาณนี้ด่าง นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะ ให้ให้ลูกสวยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เราก็เราก็จะเก็บไว้เพาะเองนะคะทุกคน ถ้าส่งถ้าแบ่งปันเราก็จะเอาชิ้นสวยๆหนาๆใครทักมาก่อนนะคะแม่บีก็จะเลือกชิ้นสวยๆให้นะคะ นี่เลยค่ะ มีสิทธิ์ได้ชิ้นสวยชิ้นหนาก่อนเพื่อนนะคะทุกคน นี่แม่บีจะทักเอ่อจะแปะ ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ